ครับ สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้คือผมผ่านมากาฬสินธุ์นะครับ วันนี้คือแว็บร้านเทยตำยำตุ๊ดยุใสเนาะร้านนี้เนาะ อยู่ข้าง อ่าติดติดกับโลตัสใหญ่ครับ อยู่บายพาสนี่ ครับสิบอกว่าเทยตำยำตุ๊ดร้านนี้ ครับแซ่บอาหารร้านนี้คือ เฮามากินอยู่ตลอด พวกเหลา ทะเล ครับ พวกตำอะไรต่างๆครับ มันสิแซ่บแบบแบบกินอยู่ประจำหลายปีเลยเนาะ
อืม
เออเฮามากินหลายปีแล้วมันก็แซ่บครับ มีแอร์เย็นๆครับอ่าเปิดพัดลมใส่พร้อม ครับแซ่บ ผู้ใดบ่ทันเคยมานี่ก็มาเลยครับมื้อนี้เบิ่งแต่ซ้อนรถซ้อนก็ซ้อนทองคำเลยครับพี่น้อง บ่กินเด้ซ้อนบ่ทองคำ ร้านนี้เพิ่นสิมีซ้อนทองคำเนาะ ซ้อนทองคำเบาๆครับแซ่บ ทองคำนะครับ เคยตำยำตุ๊ดพี่น้อง รสชาติก็สิมีทอดพวกทอดพวกเนาะพวกต้ม พวกต้มพวกผัดก็มีครับ
มีหมดครับเมนูเมนูเยอะ
มีหมดทุกเมนู มีเอียงทอดอย่างก็เป็นแต่แซ่บเลย
หมูเลียดเดียว
หมูแดดเดียวก็มี มีเบิดยังวะครับ กินข้าวเช้าไปครับพี่น้อง ขออนุญาตพูดตัวนี้ก่อน กินข้าวเช้าครับ คือบ่พิมพ์ไปตามเขาบอก คือบ่ไปคือเขาบอก ไปตัวทีบตัวแดน พิมพ์มาดอก ครับ หลังจากที่นะครับเบิ่งศิลปินไทยเล่นแล้วเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ครับ ฝากให้เด้อครับฝากติดตามนำแน่ครับแล้วกัน นะครับเนื่องด้วยผลงานเฮาปีนี้ นะครับจาก วินาทีแรกจนฮอดสว่างเสียครับ มันเป็นผลงานที่ นะครับเฮา สร้างใหม่ปีนี้นะครับฝากไว้กับพี่น้องพิจารณา พระเอกเป็นจั่งใดครับนางเอกเป็นจั่งใดครับ มีคนใหม่กับหลายคนเก่ากับหลายครับ บ่ว่าสิเป็นนางเอกก็สิเป็นสาวอังกอร์เนาะมาใหม่เนาะแม่นบ่
อืม
กับไผนะฮะ คนเก่าก็สิเป็นอ่านางเอกแก้วนางเอกแพรวครับ น้อยดาสาวอังกอร์ ครับแล้วก็น้องดาว น้องดาวน้องทอฝัน
น้องทอฝัน
เนาะ น้องดาวน้องทอฝันเนี่ยสุดยอดครับน้องนกเนี่ย
นก
น้องนกกำลังกำลังมาแรงเด้เพิ่นเล่นเป็นตัวโกงเด้อย่างเนี่ยครับอืม
เจนกเจนก
เจนกครับอืมเจนกเป็นจังไดเท่านั้นล่ะอืมรับทุกบทบาทเนาะ รับทุกบทบาทคนนี้เก่งนะ
เจ้าของร้านเนาะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบาร์โฮสเนาะ
เจ้าของร้านบาร์โฮสครับผมยังได้เป็น คนงานอยู่เลย
ลูกน้องเป็น
ผมได้เป็นคนงานเจนกครับ เจนกเจนกครับ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อครับที่โทรมานะครับติดต่อการแสดงของศิลปินผู้ไทย ดีใจหลายครับพี่น้อง โอ้โอ้คอมเมนต์พระเอกการ์ตูน หน้าตาคล้ายๆกัน กับพระเอกเต้ย จะเป็นคู่แฝดเลยพ่อ หล่อมากน่ารักมาก น่าสนับสนุนมากมากจ้า น่ารัก ที่หนึ่ง น่ารักมากครับพ่อ กำลังมาแรงครับพระเอกเต้ย กับพระเอก อ่าการ์ตูน นะครับหลายๆคนครับสุดยอดคนมาใหม่เนาะพระเอกตังพระเอกอุ้ยเยอะครับพระเอกโจอี้ครับพระเอกแม่นอ่าพระเอกแฟงพระเอกมิ้น โอ้ยพระเอกต้อม ครับ พระเอกปอน นะครับพระเอกพินมีแต่ตัวสกันสกันทั้งนั้น กับศิลปินผู้ไทยปีนี้ผู้ได้ล่ำขึ้นอีบอยเมตายไปดาวเสียงดี เออเสียงดีหน้าตาดีคนรุ่นใหม่เนาะ ตัวหลักเขาก็จะเป็นนุกเกอร์นะครับนุกสลัน นะครับมาร์ควงศิลป์สดนำชัย ดิวสุทธินันท์ แม่นปะ ตัวหลักเลยนะเนี่ยครับตัวใหญ่ ตัวแม่ก็จะเป็นน้อยมณิดาลัดดากาฬสินธุ์อังกอร์ครับตัวแม่เรานะครับ ส่วนตัวนางเอกพราวก็จะเป็นพราวพราว นะครับตอนนี้ก็นางเอกแก้วณัฐการ นางเอกนะครับ แพรว นะครับ น้องแพรวอันนี้ตัวหลักๆนะครับแล้วก็น้องสแตม น้องดาวน้องนกครับน้องทอฝันน้องแตงโมน้องอะไรอีก เยอะครับน้องกระแตนะครับ
แม่
น้อง แป๋วหลายคนเนาะ
หลายหลายหลาย
หลายแห้งครับหลายแห้ง ครับอย่าลืม เปลี่ยนไซส์นะครับตามให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกๆพ่อวีกันแล้วกันลูกๆพ่อวีมีแต่ตัวสกันครับมีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลย ครับ เขาจะกินข้าวเหนียวอ่ะ
แม่น อืมเอามาแล้ว
ครับนี่หน้าตาครับ อันนี้ตำแตงกุ้งสดครับตำแตงกุ้ง แซ่บครับ โอ้คือต้องวางครับว่ะ
จังว่าถ่ายกินอันนั้นซะก่อนจั่งค่อยสิกินอันนี้ได้
เนาะ
ไปกินทอด
มีทอดยันปะ
มี
ใคร มาได้พี่น้องแล้ว มันผมบอกได้แซ่บดี ตำ อันนี้กุ้งครับ ครับ